สวัสดีครับทุกคนบุ๊กจักรราชจาก Me and Around นะครับ ก็กลับมากับคลิปรีวิวอาหารหลังจากที่แบบไม่ได้ทำในช่องมานานมากๆนะทุกคนก็ตามชื่อคลิปเลยวันนี้เราจะมารีวิวเป็นโคเรียดองนะครับ เป็นร้านแบบของดองทะเลซีฟู้ดชื่อดังมากๆนะทุกคนซึ่งแบบอยู่คู่ประเทศไทยมานานมากนะครับ ก็จริงๆแต่ก่อนนั้นเนี่ยไม่เคยกินพวกแซลมอนดองอะไรเลยเพิ่งมาเริ่มกินเมื่อประมาณปีที่แล้วนี่แหละแล้วก็ตามชื่อคลิปเลยเดี๋ยวจะมาเล่าประสบการณ์ว่าเราไปโดนหลอกมายังไงนะครับเกี่ยวกับการสั่งของดองออนไลน์นะทุกคนดังนั้นคือถ้าใครที่แบบยังไม่เคยกินแล้วก็กำลังจะลองเนี่ยก็เดี๋ยวฟังไปด้วยได้นะครับโอเคก็เดี๋ยวก่อนอื่นคือระหว่างที่เราจะเล่าไปด้วยเราจะทำการรีวิวไปด้วยนะทุกคนทุกคนจะได้แบบเข้าใจว่าทำไมเราถึงชอบกินอันนี้นะครับอ่าอันนี้เราสั่งมามีสี่อันนะทุกคนวันนี้ที่จะสั่งก็เออที่สั่งมาก็จะมีตัวกุ้งดองนะครับแล้วก็มีตัวแซลมอนดองนะเขาจะแพ็คมาให้เป็นแบบอยู่ในถุงหน้าตาดีๆอย่างนี้เลยแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครอยู่แบบบ้านไกลอยู่ต่างจังหวัดอะไรเงี้ยเขาจะส่งมาเป็นตู้ฟรีซมาให้ด้วยนะครับก็คือไม่ต้องกลัวว่าแบบมันจะเสียอะไรแช่แข็งมาดีมากๆแล้วก็ก่อนที่เขาจะมาส่งที่บ้านเนี่ยเขาจะมีการโทรนัดแนะกับเราก่อนด้วยนะครับว่าเรากำลังจะมาส่งแล้วอันนี้โฮตาเตะนะทุกคนตัวหอยเชลล์คือก่อนจะถ่ายคลิปนี้เนี่ยคือบุ๊กเคยกินมาประมาณน่าจะ สามสี่ ครั้งแล้วนะครับทุกคนแล้วก็อันนี้คือจะมีสองอันที่ไม่เคยกินเลยก็คือตัวหอยเชลล์แล้วก็ตัวหอยเป๋าฮื้อนะครับเขามีหอยเป๋าฮื้อด้วยทุกคนเพิ่งเคยเห็นร้านที่มีหอยเป๋าฮื้ออันนี้เป็นสองอันของโคเรียดองที่ยังไม่เคยกินนะครับก็จะรีวิวพร้อมกับทุกคนวันนี้เลยแล้วก็ตัวที่เคยกินแล้วแล้วก็ชอบมากๆสั่งประจำเลยคือตัวกุ้งดองกับตัวแซลมอนดองนะครับพอเวลาเอ่อเราสั่งมาเขาจะมีให้พวกน้ำจิ้มมาด้วยนะทุกคนก็จะมีสองสูตรคือตัวผสมน้ำปลานะครับเขียนว่า pickle fish นะครับแล้วก็ถ้าเป็นสูตรธรรมดาก็จะเป็นแบบซีฟู้ดปกติซองแดงกับซองน้ำเงินอย่างนี้นะถ้าสั่งเซตใหญ่รู้สึกว่าจะได้น้ำจิ้มมาแบบสี่ซองเลยทุกคนคือบอกตรงๆว่าจำไม่ได้เหมือนกันว่าอันนี้คือสั่งมาจากกี่ชุดนะครับแต่คือรู้สึกว่าเป็นสี่อันที่ชอบที่สุดเราเลยเก็บไว้เพื่อจะมาถ่ายสี่อันนี้นะครับจริงๆเขามีปลาหมึกแล้วก็มีอย่างอื่นด้วยเหมือนกันนะเดี๋ยวเราใส่เป็นตะกร้าไว้ให้นะทุกคนของแบบจากตัวร้าน S แล้วก็ร้าน L ไปสั่งได้นะครับอ่ะเดี๋ยวหลังจากนี้เราจะเริ่มเข้าสู่การรีวิวแบบบ้านๆนิดนึงนะครับทุกคนอาจจะหน้าตาจานแต่ละอันอาจจะไม่เหมือนกันเพราะอุปกรณ์เราค่อนข้างจำกัดนะครับเดี๋ยวจะขออนุญาตจัดโต๊ะนิดนึงโอเคอ่ะก็เรามีของดองอยู่ทั้งหมดสี่อย่างนะครับเราก็จะเทใส่สี่จานด้วยเหมือนกันนะโอเคเดี๋ยวขอเริ่มจากตัวแซลมอนดองก่อนนะครับนี่คือในบรรดาแซลมอนดองออนไลน์ที่ชอบที่สุดก็บอกตรงๆว่าชอบของร้านนี้แหละที่สุดแล้วที่กินบ่อยที่สุดเลยนะเพราะว่าเขาให้เยอะมากทุกคนถ้าเกิดว่าสั่งตอนมีโปรเนี่ยประมาณแบบสามร้อยกว่านิดๆอ่ะไม่น่าเกินนี้นะอู้ โอ้โห โหเยอะมากแล้วคือจะกินหมดไหมเนี่ยกี่อย่าง ไม่เป็นไรเอาเป็นว่าเราจะถ่ายรีวิวให้ทุกคนดูแล้วกันนะทุกคนแต่คือให้ดูว่าแบบเยอะมากจริงๆน่าจะเป็นแบบสิบชิ้นอ่ะ อันนี้เป็นไซส์ขนาดห้าร้อยกรัมนะครับเขามีไซส์เล็กกว่านี้ด้วยเหมือนกัน โอเคอ่ะเดี๋ยวเราจะเริ่มเข้าสู่ช่วงเรื่องเล่าแล้วนะครับทุกคนระหว่างที่แกะไปด้วยทุกคนก็ฟังไปด้วยแกะไปด้วยได้นะครับ คือเรื่องมันมีอยู่ว่าก่อนหน้าเนี่ยปีที่แล้วเนี่ยอย่างที่บอกว่าบุ๊กไม่เคยกินของดองเลยทุกคนแล้วก็อยู่ๆก็คือแบบรู้สึกนึกครึ้มใจว่าเอ้ยเห็นคนกินแซลมอนดองกันเยอะรู้สึกว่าเราอยากกินแซลมอนดองบ้างก็เลยคิดกับตัวเองว่าอยากกินแซลมอนดองว่ะอยากกินแซลมอนดองว่ะอะไรประมาณนี้ อ่าแล้วทีนี้ก็เข้าไปเล่นแอปสีฟ้าทุกคนแล้วจากนั้นมันก็คือมียิงเป็นโฆษณาขึ้นมานะครับว่าแซลมอนดองห้าขวดเอ่อห้ากระปุกราคาตึ๊ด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 หนึ่งกระปุกราคาตึ๊ดตึ๊ดแต่ถ้าเกิดคุณสั่งสิบกระปุกราคาแบบตึ๊ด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 อ่ะเราก็รู้สึกว่ามันจะเป็นแบบสิบกระปุกราคาอยู่ที่ประมาณ สองพันห้าร้อย กว่าบาทมั้งเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันถูกขนาดนั้นเลยเหรอวะแซลมอนแบบสิบกว่ากระปุก สองพัน กว่าบาทคือเท่ากับว่ากระปุกนึงอ่ะไม่ถึงสองร้อยทุกคนแล้วคือคิดดูว่า กระปุกนึงไม่ถึงสองร้อยแล้วได้แซลมอนแบบ ชิ้นเติบๆขนาดเนี้ยเกือบสิบกว่าชิ้นได้มั้งอืมเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องสั่งว่ะแล้วก็ตอนนั้นก็คือคิดในใจแล้วว่าอยากสั่งว่ะอยากสั่งว่ะแต่เดี๋ยวขอเวลาคิดอีกสักประมาณแบบอ่ะหนึ่งถึงสองวันเดี๋ยวค่อยมาสั่งนะ อันนี้ให้ดูเป่าฮื้อก่อนของเป่าฮื้อไม่ได้เยอะมากนะทุกคนในกระเอ่อกระปุกมีอยู่ประมาณเนี่ยเป็นชิ้นๆอยู่ประมาณห้าชิ้นได้นะครับแต่ว่าชิ้นโตมากทุกคน ใหญ่เท่าฝ่ามือได้นะ ดูดิ โอเคแล้วทีนี้ก็คือแบบเราก็ยังไม่มั่นใจใช่ไหมเพราะว่าเราไม่เคยสั่งของออนไลน์ทุกคนเป็นครั้งแรกเลยนะครับที่แบบว่าบุ๊กสั่งแบบเป็นร้านอาหารออนไลน์อ่ะแล้วก็ สั่งจากทางตัวเพจเอ่อหน้าแอปสีฟ้านะแล้วก็คือเราก็เข้าไปเช็คแล้วว่าเฮ้ยมันมีคนแบบคนดูเยอะมากคนกดไลค์เยอะมากอะไรประมาณนี้เพจมันดูแบบเออก็คงใช่ของจริงละมั้งแล้วก็ไม่ได้หาข้อมูลอะไรมาก่อนไงเพราะว่าแค่รู้สึกว่าอยากกินแล้วบังเอิญว่ามันแบบยิงโฆษณาขึ้นมาพอดีนะครับ ก็ไม่คิดอะไรทุกคนแล้วก็ทักเข้าไปเลยว่าเฮ้ยตัวโปรนี้ยังมีอยู่ไหมครับอะไรประมาณนี้ตามภาษาเด็กน้อยแบบว่าอยากกินน่ะก็คือแบบเฮ้ยโปรนี้ยังมีไหมเขาก็บอกว่าเฮ้ยยังมีนะครับคุณลูกค้าแต่ว่าเออเหลืออีกประมาณ วันสองวันเราจะเปลี่ยนโปรแล้วทีนี้ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเรื่องนี้เราก็ต้องรีบสั่งดิวะมัน สิบกระปุก สองพัน กว่าบาทอะก็เลยแบบอ้าว F ครับ F F F ซื้อซื้อซื้อแล้วก็บรรจงเลือกอย่างดีเลยนะขอแบบเป่าฮื้อสองกระปุกเขาบอกคละได้แซลมอนสี่กระปุกเอากุ้งดองอะไรอย่างเงี้ยเลือกเสร็จเรียบร้อยก็ เขาบอกโอนสลิปเลยนะครับโอนสลิปแล้วก็โอนทันทีทุกคนแบบไม่ได้คิดอะไรไง สองพัน ก็ก็โอนเลยเพราะว่าอยากกินน่ะเราคิดมาสองวันแล้วเขาจะไม่คิดดีแล้วโอนเสร็จเรียบร้อยก็เลยไปอวดให้ เพื่อนฟังทุกคนเรื่องมันยังไม่จบใช่ไหมแล้วก็อวดให้เพื่อนฟังว่าเฮ้ยพวกแกรู้จักเอ่อตัวแบรนด์ โคเรียดองไหมนะครับเพื่อนก็บอกว่าเอ้ยชอบดิเคยกินอะไรประมาณนี้เพื่อนบอกว่าแต่ว่าแบบมันราคาแรงมากเลยนะกระปุกนึงปกติก็เกือบแบบสี่ร้อยบาทแล้วแล้วก็เลยบอกว่าเฮ้ยแบบว่าเราไปเห็นตัวโปรในแอปสีฟ้ามาทุกคน บอกเพื่อนว่าเนี่ยสิบกระปุก สองพัน กว่าบาทเพื่อนบอกว่าจะบ้าเลยมันจะเป็นไปได้ยังไงปกติคือซื้อกระปุกนึงก็อย่างที่บอกว่าแบบสามร้อยห้าสิบ สี่ร้อยแล้วก็เลยบอกว่าเฮ้ยแต่ว่ามันมีจริงๆนะเพื่อนก็ เลยถามว่าอันนี้ซื้อมาจากไหนนะก็เลยบอกว่าเราสั่งมาจากทางแอปสีฟ้าทุกคนเพื่อนก็เลยบอกว่าแกโดนหลอกหรือเปล่าก็เลยบอกว่า ไม่น่าโดนหลอกนะมันแบบเพจมันดูจริงมากยังไม่ยอมเชื่อเพื่อนทุกคนก็ยังแบบไม่เอะใจอะไรเพราะว่าเขาก็บอกว่าเอ้ยวัสดุพลังบรรจุแล้วก็ส่งมาแล้วเข้าใจไหมเราเช็คในแอปแล้วก็อ่ะตามสไตล์เด็กน้อยอ่ะเชื่อก็เชื่อเชื่อก็เชื่อ เสร็จแล้วเรื่องก็ <laughs> ยังไม่จบอีกทุกคนระหว่างที่แบบกำลังนั่งทำงานไปอะไรก็ไม่ได้คิดอะไรไงเขาก็ส่งมาบอกว่าเฮ้ยคุณลูกค้าคะ ทุกคนระวังอันนี้ให้ดีนะเขาบอกว่าคุณลูกค้าคะเอ่อคุณลูกค้าเป็นผู้โชคดีสั่งครบสิบกระปุกแล้วก็ได้ลุ้นรับทอง <laughs> คุณลูกค้าโชคดีได้ทองหนึ่งสลึงเลือกแบบทองได้เลยคือเอาจริงอะไม่ได้อยากได้ทองอะไรเลยแค่รู้สึกว่าอ่ะเขาให้ทองก็ให้ทองอะไรประมาณนี้แบบไม่ได้คิดอะไรคือ อ่าได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่ได้ไม่ได้รู้ด้วยซ้ำว่าเขามีให้ลุ้นทองบ้าบออะไรทุกคนแต่คือเขาบอกก็ได้ปุ๊บก็ก็ยังไปเชื่อเขาอีกนะเป็นแบบเป็นเด็กโง่ๆคือเรื่องมันผ่านมา สองสาม ปีแล้ว เขาบอกว่าอ่ะเดี๋ยวต้องโอนค่ามัดจำในการขนส่งมาก่อนนะคุณลูกค้าอีกประมาณ สองสามร้อย ประมาณนี้นะครับเราก็เลยรู้สึกว่าเอออ่ะอ่ะยังไงก็ยังไงก็ได้ช่วยรีบส่งแซลมอนนะก็โอนไปให้เขาอีกทุกคนหลังจากนั้นเริ่มรู้สึกนึกครึ้มแปลกใจแล้วว่าเอ๊ะหรือมันยังไงนะแต่คือ ตอนที่ให้เขาเขาส่งแบบมาให้เลือกทองประมาณ ห้าหก แบบอะยังเอาไปให้เพื่อนช่วยเลือกอยู่เลยทุกคนคือเรากับเพื่อนก็เลือกกับเพื่อนว่าเอ้ยเอาอันไหนดีทุกคนมันมีแบบลายแบบที่หนึ่งอะไรสองแบบที่สามอะไรก็เลือกกันว่าเอ้ยเอาแบบที่สามดีสวยดีดูแบบมีสไตล์อะไรประมาณนี้ดีใจว่าอุ้ยสั่งแซลมอนไป สองพัน บาทได้ทองด้วยอะไรอย่างเงี้ย เสร็จแล้วพอผ่านไปสักประมาณครึ่งวันรู้สึกว่านี่มันผ่านมาได้หนึ่งวันกว่าแล้วทำไมยังไม่ส่งเลขพัสดุมาให้นะก็ทักไปถามเขาเว้ยว่ายังไม่ได้เลขพัสดุเลยนะครับไปประมาณนี้เขาก็บอกว่าอ๋อเดี๋ยวขออนุญาตตามให้นะคะอันนี้โฮตาเตะทุกคนชิ้นใหญ่อยู่นะเขาก็ยังแบบไม่หายไปนะทุกคนแล้วก็เลยรู้สึกว่าเออก็คงแบบสงสัยเขาไม่ได้หลอกเราละมั้งแต่ว่า ประเด็นคือไอ้ที่ทำให้เรารู้สึกเอะใจขึ้นมาคือตอนที่ให้โอนบัญชีอ่ะมันไม่ใช่ชื่อบริษัททุกคนมัน เป็นชื่อรายบุคคลนะครับอันนี้คือข้อสังเกตหนึ่งเลยนะถ้าเกิดว่าเราสั่งของอะไรแล้วมันเป็นชื่อบุคคลน่ะให้ระวังให้ดีทุกคนแล้วก็ยิ่งถ้าแบบบริษัทมันเป็นแบบบริษัทใหญ่ๆขนาดนี้ส่วนใหญ่เขา เป็นโอนเป็นนามบริษัทอยู่แล้วนะครับแต่ตอนนั้นคือเราเป็นครั้งแรกอะทุกคนทุกคนต้องมีการโดนหลอกครั้งแรกบ้างแหละ เออ ก็เลยไม่ได้เอะใจอะไรไงแล้วสุดท้ายก็เลยพอโอนไปหลายรอบไปแล้วคือแต่ละครั้งที่เขาโอนอะโอนรอบนึงตอนซื้อไอ้ตัว ของดองอะมันเป็นชื่อนึงแล้วตอนที่เขาบอกให้โอนทองอะเป็นอีกชื่อนึงไงก็เลยเริ่มแปลกใจแล้วเริ่มคิดท่าไม่ดี พอตอนตกเย็นรู้สึกว่ายังไม่ได้เลขพัสดุก็เลยรู้สึกว่าอ่ะเอาละตูโดนแล้วแน่นอนนะครับ นี่อันนี้กุ้งอุ้ยอ่ะนี่กุ้งนะครับก็เลยทักไปถามอีกทีว่าตกลงจะส่งหรือไม่ส่งนะครับทีนี้โดนบล็อกเรียบร้อยทุกคนสรุปก็คือวันนั้นน่ะเสียเงินไปเกือบ สามพัน บาทคือค่าแซลมอนดองเอ่ยค่าโอนทองบ้าบออะไรก็คือแล้วคือโกรธคือไม่ได้โกรธอะไรนะไม่ได้โกรธที่โดนหลอกแต่คือแบบอยากกินแซลมอนดองมาประมาณ สามวันแล้วไงนึกภาพออกไหมว่าคนอยากกินอาหารแล้วอุตส่าห์รออยู่ว่าจะกินจะกินแล้วมันไม่ได้กินน่ะก็เลย โกรธอันนี้ที่สุดเลยบอกเพื่อนว่าเอาไม่ได้แล้ววันนี้ไม่รอแล้วจะไปกินสุดท้ายคือวันนั้นน่ะก็คือชวนเพื่อนไปหาแซลมอนดองกินนะครับแล้วก็ยังไม่ได้ตัวแซลมอนดองด้วยทุกคน ทีนี้ก็เลยว่าแบบเออแล้วทำไมมันถึงแบบมันก็ดูเป็นเพจ official แล้วทำไมมันถึงแบบว่ามีการโกงนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้นะเราก็เลยไปนั่งหาข้อมูลออนไลน์ปรากฏว่า ของร้านเนี่ยเขาไม่มี official มั้งทุกคนหรือเขาเคยมีแล้วมันปิดไปแล้วนะทุกคนดังนั้นคือจะมีแค่ทาง ไลน์ แล้วก็ทางแอปตัว S แล้วก็แอปตัว L นะครับ แต่ถ้าเอาให้ชัวร์สุดอะแบบบางที ไลน์ มันอาจจะมีของปลอมได้เหมือนกันแนะนำว่าสั่งทางตัวแอปตัว S แล้วก็แอปตัว L อาจจะมั่นใจที่สุดนะครับเพราะว่า อันนั้นนะคือถ้าเกิดเราไม่ได้สินค้าเราก็ไม่กดโอนเงินก็ได้ไงหรือเรากดปฏิเสธสินค้าก็ได้นะครับ โอเคอ่ะเดี๋ยวก่อนที่จะไป continue เรื่องเล่าเล่าเรื่องกันต่อนะให้ดูกันใหม่นะทุกคนคือของตัวหอยเชลล์กระปุกหนึ่งก็ได้ค่อนข้างเยอะนะเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าเอ่อ หกเจ็ดแปดประมาณแปดตัวนะครับหอยเชลล์เป่าฮื้อเมื่อกี้บอกว่ามีห้าตัวเนาะแซลมอนสิบกว่าชิ้นแล้วก็กุ้งคือ ให้เยอะมากกุ้งน่าจะอีกประมาณแบบเนี่ยสิบกว่าตัวทุกคนกุ้งคือลอยเป็นแพจริงๆนะครับโอเคเรามาเข้าสู่ช่วงของการรีวิวรสชาติอาหารกันนะครับทุกคนเพราะว่า สำคัญที่สุดเลยคือก็เป็นรสชาตินะครับอันนี้เดี๋ยวจะชิมทั้งสองอันเลยก็เป็นทั้งตัวน้ำจิ้มซีฟู้ดที่เป็นเอ่อมีน้ำปลาแล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรธรรมดานะครับ ขอเริ่มจากตัวแซลมอนก่อนแล้วกันอันนี้คือครั้งสุดท้ายที่กินน่าจะประมาณแบบสี่เดือนได้แล้วนะครับ ยังน่ากินเหมือนเดิมเลยดูดิอ่ะลองกินเปล่าๆให้ก่อนคำหนึ่ง อร่อยมาก อืม คือแซลมอนเขาจะแบบ มีความไขมันแทรกแบบกำลังพอดีนะครับแล้วก็ รู้สึกว่ามันต่างกับที่อื่นตรงที่มันจะมีความหวานในความในเอ่อในตัวน้ำดองเขาหน่อยเนี่ยอันนี้คือแบบเป็นความชอบของตัวแซลมอนดองเขามากๆในความที่ มีความมันๆหวานๆผสมผสมกันเป็นลักษณะเฉพาะเลยแหละของโคเรียดองนะครับ อ่าอันนี้กับตัวน้ำจิ้มซีฟู้ด อืม คือถ้าเกิดว่ากินกับตัวน้ำจิ้มซีฟู้ดอะก็จะได้ความนัวนัวเพิ่มขึ้นน้ำจิ้มซีฟู้ดเขามีความเค็มๆหน่อยถ้าเกิดว่า ใครอยากเติมความเปรี้ยวกับเค็มอ่ะก็ใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดได้แต่ส่วนตัวคือบางทีบุ๊กก็กินตัวแซลมอนดองเปล่าๆอ่ะได้เลยโอเคอยู่แล้วนะ เนี่ย อืมอีกสักคำเดี๋ยวไปรีวิวอย่างอื่นต่อแล้ว อื โอเคอ่ะเข้าสู่ตัว อันที่เราอยากจะลองรีวิวมาตลอดเลยเพราะว่าไม่เคยกินเหมือนกันนะครับก็คือ หอยเป๋าฮื้อ มีอยู่แค่ห้าชิ้นเองอ่ะน่าจะแบบต้องอร่อยมากๆนะทุกคนเพราะกระปุกหนึ่งขายแบบว่าสามร้อยกว่าบาทนะครับ มาเดี๋ยวจะรีวิวหอยเป๋าฮื้อเปล่าๆก่อนเลยเพราะว่าเป็นของที่เราชื่นชอบมากๆหากินยากด้วยนะหอยเป๋าฮื้อเนี่ย อืม อืม เนื้อนุ่มมากแล้วก็ ไม่คาวเลย ดีมากเนื้อนุ่มเด้งมากๆคือไม่เหมือนพวกแบบหอยเป๋าฮื้อกระป๋องที่ใช้ตาม ร้านทั่วไปมันจะเหนียวเหนียวหน่อยทุกคนนึกออกปะ ดีมากอันนี้คือระดับเอาไปขึ้นภัตตาคารได้เลย แต่ถ้าใครแบบอยากได้อิ่มได้คุ้มอะไรเงี้ยก็คงอาจจะไม่คุ้มเท่าไหร่แต่ว่า ถ้าใครชอบเป๋าฮื้อเป็นทุนเดิมอยู่แล้วถือว่าราคาไม่แรงมากนะครับห้าอันโอเคอ่ะเนี่ยอืม อ่ะเดี๋ยวลองเป็นตัวน้ำจิ้มแบบ มีอุ๊ <laughs> น้ำจิ้มแบบ ผสมน้ำปลานะอืม หรือว่ามันคือ pickle fish นี่คืออะไรอ่ะซีอิ๊วเหรอไม่รู้เหมือนกัน อันนี้เหมือนตัวแบบน้ำพริกส้มมีความออกแนว fresh fresh หน่อยๆแต่ส่วนตัวแล้วแบบไม่ใส่ในนี้อาจจะโอเคกว่าเนาะ อืม ให้ดูใกล้ๆคือ มาเดี๋ยวลองกับซีฟู้ดว่าสรุปกินเปล่าๆกับซีฟู้ดแล้วก็กับตัวน้ำส้มอันไหนอร่อยสุด อืมอืม ของเป่าฮื้อเราว่ากินเปล่าๆอ่ะ เยี่ยมสุด อืม แต่พอใส่พวกนี้แล้วมันกลบความเป่าฮื้อไปหมดเลยนะก็เลยแนะนำว่าเออถ้าใครชอบเป่าฮื้อกินเปล่าๆไปเลยนะครับอ่ะมาต่ออีกจานที่เป็นหนึ่งในตัวที่อยากกินมานานมากแล้วเหมือนกันแล้วก็เกิดเก็บไว้เพื่อรีวิวทุกคนเลยก็คือหอยเชลล์ อืม เอาตรงๆคือ ไม่เคยถ่ายยาวๆไปแล้วก็กินไปเลยทุกคนเพราะว่ามันเคี้ยวไม่ทันเวลาดูแบบรายการที่เขาแบบว่าพูดไปกินไปสงสัยตลอดเลยว่าเขาทำได้ยังไงแบบว่าเขากินไปตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดแล้วก็บรรยายนู่นนี่นั่นไปแบบว่า แทบไม่มีเวลาพักเลยคือแทบจะต้องกลืนลงไปอ่ะเก่งแบบ Amazing มากๆจริงๆทุกคนต้องขออภัยจริงถ้าเกิดว่าเราแบบอาจจะทำอะไรได้แบบไม่ดีมากนะครับ อืม มาต่อที่หอยเชลล์นะครับทุกคน อืม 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 เค็ม ของหอยเชลล์คือแบบ เค็มแบบเค็มสะใจ คือ ไม่ได้คาวนะแต่ว่า ปกติถ้าเกิดว่าเป็นซาชิมิหอยเชลล์อ่ะมันจะหวานหวานใช่ไหม อันนี้คือเป็นการกินหอยเชลล์ดองครั้งแรกทุกคนแล้วคือถ้าเทียบกับความแซลมอนความกุ้งความบ่อยฮื้อความเป่าฮื้อคือของตัวหอยเชลล์เนี่ยคือมันได้ความตัวน้ำดองเข้าไปแบบว่าเต็ม ประสิทธิภาพมากๆนะครับคือแบบแทบจะดูดเอาน้ำดองเข้าไปเต็มๆชิ้นอะ อืม นัวแบบนัว ถ้าเกิดว่าใครชอบ น้ำดองของเจ้านี้คือ กินหอยเชลล์อะคือเหมือนแบบ ได้น้ำดองเข้าไปเต็มๆคำจริงๆอืม มา อืม ถ้ามีซีฟู้ดอะคือจะตัดความเค็มน้ำดองออกไปได้เพราะว่ามันมีความเปรี้ยวๆหน่อย อืม ทีนี้เป็นตัวน้ำจิ้มส้มปลาส้ม ก็คือถ้าเกิดว่าใครสั่งมาแบบเยอะๆอ่ะสองอันนี้เอาไว้ตัดเลี่ยนได้โอเคเทสลับไปสลับมาคือกินหมดแน่นอน อ่ะมาต่อกันที่กุ้งนะคะทุกคนนี่ คือจะให้ดูว่าขนาดคือมันเป็นขนาดแบบใหญ่เท่าฝ่ามืออย่างเงี้ยทุกชิ้นจริงๆนะแล้วก็ เขาคัดมาแบบโอเคทุกอันไม่ได้แบบว่ามีชิ้นนึงใหญ่ชิ้นนึงเล็กเท่านิ้วก้อยอะไรเงี้ยคือทุกชิ้นเป็นไซส์นี้แบบไซส์นี้จริงๆทุกคนแล้วก็ ที่ชอบมากๆเลยคือถ้าเกิดว่าใครชอบความแบบมันมันนัวนัวคือกุ้งเขาคือแบบมันนัวจริงๆนะครับเนี่ย อืม สุดยอด นัวมากเนาะอืม ทีเนี้ย เรื่องเมื่อกี้ที่เล่าไปอ่ะถ้าเกิดว่าใครดูตอนแรกมาเราไม่ได้ข้ามมันนะคือเราเล่าไปว่าเฮ้ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราโดนโกงค่า ของดองไปแล้วค่าทองไปด้วยใช่ไหมทุกคน แล้วก็คือ ไม่ได้เก็บความโง่ของตัวเองเอาไว้คนเดียวนะคือเอาไปเล่าให้เพื่อนแล้วก็ครอบครัวที่บ้านนะฟังด้วย คือว่าพอตกเย็นใช่ไหมก็แบบรู้สึกเสียใจไงรู้สึกว่าแบบไม่รู้จะไปเล่าให้ใครฟังคือฉันโดนโกงเงินไปประมาณเกือบ สามพัน บาทแล้วของกินที่อยากกินน่ะก็ไม่ได้ก็เลยไปเล่าที่บ้านฟังว่าว่าม้าแบบว่าเออหลัวเจ้พี่สาวอะไรเงี้ยบุ๊กโดนโกงค่าแซลมอนดองนู่นนี่นั่นพี่สาวก็เลยบอกว่า แล้วตอนโอนอ่ะไม่เห็นหรอว่ามันไม่ได้เป็นชื่อบริษัทมันเป็นชื่อบุคคลเลยเงี้ยแต่คือตอนนั้นด้วยความที่เราอยากกินไงเราก็ไม่ได้คิดอะไรแล้วก็คือแบบรู้สึกว่าอ้าวก็มันเด้งโฆษณามาหาฉันเองแล้วคือแบบใครมันจะยอมจ่ายเงินเพื่อจะมาโกงคนอื่นเพื่อจ่ายค่าโฆษณาเข้าใจไหมแต่ปรากฏว่าในเพจสีฟ้ามันมีเป็น แบบนั้นน่ะเยอะมากจริงที่คนที่เขายิงโฆษณา ad เพื่อที่จะมาหลอกให้คนสั่งแบบของปลอมแล้วก็โดนโกงกันนะทุกคนเราจะคือหลังจากที่เราโดนโกงแซลมอนน่ะหลังจากนั้นคือขึ้นมาเป็นเพจแบบอย่างเงี้ยอารมณ์แบบไอตัวแซลมอนดองนู่นนี่นั่นร้านอาหารนู่นนั่นคือยิงมาแบบว่าเต็มเพจมากๆนะคะนะทุกคนคือระวังให้ดีนะนอกจากพวก เอ่อตัวแซลมอนอะไรเงี้ยคือมันก็มีตั้งแต่ผลไม้ของทอดอะไรคือถ้าเกิดว่าเราอยากกินอะไรอ่ะแล้วมันรู้อ่ะคือมันแทบจะยิงอันนั้นอ่ะมาหาเราแบบตลอดเวลาเลยแล้วคือมันมีมิจฉาชีพมีคนโกงเยอะมากๆนะครับดังนั้นคือเอาให้ชัวร์สั่งผ่าน ตัว S กับตัว L อ่ะดีที่สุดแล้วอย่างที่บอกว่ามันต้องแบบมีการดักเงินเอาไว้ก่อนนะครับ อืม ซึ่งหลังจากเหตุการณ์วันนั้นน่ะคือผ่านไปได้ประมาณสองวันทุกคน เราก็ไปกินแซลมอนอะไรใหม่มาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมที่บอกไปแล้วคือพี่สาวที่คนพี่สาวคนโตตอนแรกที่บอกเราว่าจะบ้าเหรอใครมันจะแบบว่าไปโอนเงินให้กับบุคคลธรรมดาอะไรประมาณนี้แบบว่ามีแต่คนที่แบบไม่คิดรอบคอบเท่านั้นแหละนู่นนี่นั่นที่ไม่หัดเช็คทุกคน พี่แล้วแต่ทีนี้พี่สาวก็ผ่านไปสองวันพี่สาวก็ทักมาบอกว่าช่วยด้วยเจ๊โดนโกงมะม่วง <laughs> คือเหตุการณ์แบบเดียวกันเป๊ะๆทุกคนคือพี่สาวบุ๊กอะเบโดนในแอปสีฟ้าโกงตัวมะม่วงสั่งมาจากต่างจังหวัดคือไม่รู้ว่าชีอยากกินมะม่วงอะไรขึ้นมาแหละแต่คือ ชีแล้วว่าอยู่ๆก็คือ เหมือนแบบวันนั้นก็คือคุยๆกันว่าอยากกินมะม่วงที่ส่งมาจากภาคเหนือหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะนะแล้วจากนั้นก็คือมันก็ขึ้นมาในแอปสีฟ้าแล้วคือก็เป็นแบบอารมณ์เป็นสวนเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยพี่สาวก็เลยบอกว่าเออมันเป็นสวนเล็กๆมันไม่ใช่บริษัทไงดังนั้นชื่อบุคคลอ่ะมันเป็นบุคคลธรรมดาก็คงไม่น่าแปลกอะไรแล้วก็คือ ไม่ได้สั่งเยอะไงประมาณหกร้อยพันหนึ่งอะไรประมาณเนี้ย เออก็เลยบอกว่าอ่ะสั่งสั่งสั่งหรือสั่งมาจะเอามาแบบแบ่งคนในบ้านกิน ปรากฏว่าผ่านไปได้หนึ่งวันก็คือชีก็โดนบล็อกเหมือนกันแล้วชีก็ไม่ได้มะม่วง <laughs> คือแบบว่ามันตลกตรงที่แบบเจ๊อะเพิ่งจะมาขำบุ๊กว่าใครมันจะไปสั่งของออนไลน์แล้วโดนโกงแล้วคือผ่านไปสองวันอะเจ๊คือทั้งที่รู้เรื่องของเราอยู่แล้วว่าเจ๊ก็โดนโกงคือแบบว่างงมากทุกคนดังนั้นคือ เข้าใจสภาพคนที่โดนโกงออนไลน์เลยว่าแบบมันเป็นยังไงนะทุกคนเพราะว่าสมัยนี้แบบมันน่ากลัวมากๆนะครับ อืมดังนั้นคือทุกคนต้องระวังดีๆนะเวลาจะสั่งอะไรก็อย่างที่บอกว่า เช็คความน่าเชื่อถือก่อนแล้วก็อีกอันนึงคือ สำคัญมากๆทุกคนคืออีโมจินะเดี๋ยวขอกินนี่ก่อนเดี๋ยวเล่าให้ฟังอีโมจิ อืม หอยเป๋าฮื้อที่สุดท้ายทุกคนกินเปล่าๆนี่แหละฟินที่สุดแล้ว อ่าเนื่องจากหอยเป๋าฮื้อหมดแล้วห้าชิ้นเดี๋ยวขอยกอันนี้ออกนะครับ เหลือโฮตาเตะอยู่สี่ชิ้นแล้วก็เหลือกุ้งอยู่ประมาณสิบกว่าชิ้นกับแซลมอนอีกเป็นสิบชิ้นทุกคน ก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเรื่องเล่าจบแล้วเรายังกินไม่จบอาจจะ ขออนุญาตต้องตัดเพราะว่าอิ่มมากจริงทุกคน กลับมาที่เรื่องอีโมจินะครับก็คือถ้าเกิดว่า อยากรู้ว่าอันไหนมันเป็น ของปลอมอย่างเงี้ยตัวไหนคือถ้าเกิดว่าเรากดเข้าไปดูในเพจอะแล้วโพสต์แต่ละอันเขาอะบางอันอาจจะมีคนไลค์เยอะมากๆประมาณแบบเป็นพันเลยแล้วก็คอมเมนต์แบบว่าเฮ้ยน่าซื้อค่ะสนใจค่ะเขามีนกต่อเลยทุกคน มันจะมีเฟซนกต่อเยอะมากประมาณแบบเคยสั่งร้านนี้แล้วได้จริงนะคะอะไรประมาณนี้ให้เราแบบอ่านแล้วรู้สึกเชื่อใจอะ แต่คือตอนที่เราที่บุ๊กโดนโกงรอบแรกคือบุ๊กไม่ได้กดเข้ามาดูในเพจไงคือบุ๊กเห็นแค่โพสต์โฆษณาแล้วก็แบบเออโพสต์โฆษณามีคนไลค์แบบเป็นหลักพันเกือบหมื่นเลยนะแล้วก็คอมเมนต์ก็คือมีคอมเมนต์เยอะมากไปนั่งอ่านก็เขียนว่าแบบได้จริงนะคะนู่นนี่นั่นอะไรสั่งแล้วพรุ่งนี้ส่งเลยค่ะอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบมันก็สั่งดีวะทำไมจะไม่สั่งเข้าใจไหม แต่คือว่าใครเคยโดนโกงแล้วรู้ว่าจะรู้ว่าเราต้องกดเข้าไปเช็คในหน้าเพจทุกคนแล้วก็ถ้าเกิด เราเลื่อนไปดูอะหลังจากโพสต์นั้นน่ะโพสต์อื่นน่ะจะแทบไม่มีคนไลค์เลยอย่างมากก็คือประมาณแบบห้าคนสิบคนแล้วคือแต่ละอันน่ะจะเป็นกดโกรธหมดเลยคือเป็นคนที่ ไปโดนโกงมาก็จะเข้าไปกดโกรธไว้ให้ทุกคนรู้ว่าเออฉันไม่ได้ของคือมันไม่สามารถคอมเมนต์ได้เพราะว่าถ้าเกิด เราไปคอมเมนต์นะเขาก็นั่งไล่ลบของเราทุกคนอืมดังนั้นคือถ้าเกิดว่ามีแบบเนี่ย ยิงโฆษณาตืดๆๆเข้าไปเช็คแล้วมันมีอีโมจิหน้าโกรธอย่างเงี้ยคือระวังไว้เลยว่าเพจนั้นนะเป็นน่าจะเป็นเพจโกงนะครับแล้วก็ถ้าเกิดใครเคยสั่งของออนไลน์อ่ะคือแบบ มันต้องมีสักครั้งนึงที่เราโดนโกงเพราะว่า ทั้งมาม่าบุ๊กอะไรเงี้ยคือเพื่อนของพี่สาวเงี้ยทุกคนก็เคยโดนโกงหมดนะครับมาม่าก็เคยโดนโกงแบบสายชาร์จออนไลน์สายชาร์จโทรศัพท์อะไรเงี้ยแล้วก็ รวมถึงคือเรื่องที่บุ๊กโดนโกงตัวแซลมอนดองอ่ะมันค่อนข้างโด่งดังในหมู่แบบที่บ้านมากเพราะว่าทุกคนขำเงี้ยว่าเราแบบมีประสบการณ์ที่เอานู่นนี่นั่นเยอะอะไรแบบสั่งของออนไลน์อะไรมาเยอะดันมาโดนดอกแซลมอนดองไงทุกคนก็คือขำบุ๊กแต่ปรากฏว่าผ่านไปเป็นเดือนอ่ะคือมีคนรอบตัวก็โดนหลอกเยอะมากนะครับเพื่อนของพี่สาวก็เหมือนอยากกินมังคุดอะไรก็ไม่รู้ก็ก็ไปสั่งไปเป็นพันเหมือนกันนะแล้วก็โดนหลอกแล้วก็คือมาพิมพ์แบบเจ็บใจว่าไอเพจนี้มันไม่ส่งมังคุดมาให้นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยทุกคนอืม ดังนั้นคือไอ้นี่มันไม่ได้เป็นเรื่องไกลตัวนะครับเวลาจะสั่งคือแบบนั่นแหละเตือนอีกทีว่าระวังดีๆนะทุกคนอาจจะแบบลองสั่งทีละน้อยก่อนก็ได้อะไรประมาณเนี้ยอย่าเพิ่งแบบสั่งเยอะๆเหมือนบุ๊กทีเดียวที่แบบว่า <laughs> เพื่อนทุกคนยังงงว่าใครมันจะกินแซลมอนดองสิบกระปุกวะแต่คือตอนนั้นคือมันอยากกินมากจริงๆอ่ะอืม อืม ก็มันอร่อยเนี่ย จบปืนเขาเลยปะดูท่าไม่น่าจะไหวแล้วจริงคุณผู้ชมคือ ตอนนี้คือเหงื่อแตกด้วยอากาศร้อนด้วยเพราะว่าเรา ถ่ายที่เปิดนะครับแล้วก็ มันเยอะมากจริงคือกระปุกนึงมันก็ห้าร้อยกรัมแล้วอะเนี่ย เดี๋ยวนะ โฮตาเตะสามร้อยห้าสิบกรัมอันนี้คือโอเคกินเล่นๆพอได้ขำๆแล้วก็ตัวแซลมอนที่บอกไปห้าร้อยกรัมอะคือเยอะมาก ตัวกุ้งดองก็ห้าร้อยกรัมสองอันนี้คือเยอะมากจริงคือถ้าเกิดใครกินหมดคือแบบยังไงก็อิ่มนะครับ ส่วนตัวหอยเป๋าฮื้อสามร้อยห้าสิบกรัมเหมือนกันอันนี้คือไซส์สามร้อยห้าสิบคือแบบกำลังกินขำๆกำลังโอเค ขอปิดท้ายกันไปด้วยเอ่อ การจบที่โฮตาเตะแล้วกันนะครับเพราะว่าอย่างอื่นคือแบบไม่น่าจะไหวแล้วจริงทุกคนถ้าเกิดว่าใครรู้สึกว่าอยากลองชิมทีละน้อยๆก่อนก็ สั่งเป็นเซตสองอะไรเงี้ยก็ได้แล้วบางทีเขาก็จะมีโปรเป็นแถมกระปุกแซลมอนเล็กรู้สึกว่าจะประมาณสองร้อยห้าสิบกรัมอะไรเงี้ยเป็นไซส์ครึ่งไซส์นะทุกคนอันนั้นก็ก็คุ้มอยู่เหมือนกันนะครับไม่ได้จำเป็นต้องสั่งเป็นไซส์ใหญ่นะ แค่ว่าถ้าสั่งไซส์ใหญ่มันก็จะคุ้มเอ่อ ตัวค่าส่งขึ้นมาหน่อยนะครับ รวมถึงในช่วงเทศกาลที่แบบว่ามันเป็นแบบอืมเจ็ดเจ็ดแปดแปดเก้าเก้าสิบเอ็ดสิบเอ็ดอะไรเงี้ยเขาก็จะมีโปรลดเยอะมากเลยลดแบบสามร้อยบาทอะไรเงี้ยก็คือแทบจะส่งฟรีเลย อ่ะก็จะขอ ปิดคลิปกันไปด้วย ตัว กุ้งจัมโบ้ไซยักษ์นะครับอืม ใครที่อยากกินของดองก็ไปลองสั่งกันมาได้นะทุกคนแล้วก็อย่าลืมเอาเรื่องที่เล่าให้ฟังไปคิดตอนก่อนสั่งด้วยจะได้ไม่โดนหลอกกันนะครับ บ๊ายบาย